วิธีปิดไม่อนุญาตให้คนอื่นนำเบอร์โทรของเราไปเพิ่มเป็นเพื่อนใน Line ให้เพื่อนๆนะครับทำตามวิธีนี้ได้เลย ก็นี้นะครับจากตัวอย่างโดยปกติแล้ว ถ้าเราใช้เบอร์โทรในการสมัคร Line คนอื่นนะครับสามารถนำเบอร์โทรของเราไปค้นหาและเพิ่มเป็นเพื่อนกันใน Line ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่อยากให้คนอื่นนำเบอร์โทรของเราไปค้นหาใน Line ได้ ให้ทำแบบนี้ เริ่มต้นนะครับให้กดไปที่แอป Line เสร็จแล้วนะครับให้กดหน้าหลักทางด้านซ้ายล่าง ต่อไปกดฟันเฟืองการตั้งค่า ในหน้าการตั้งค่าให้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจนเจอเมนูเพื่อน ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปเลย หน้าต่อไปนะครับ อนุญาตให้ผู้ใช้อื่น เพิ่มเป็นเพื่อน ให้เพื่อนๆนะครับมาปิดหัวข้อนี้ ถ้าเราปิดในหัวข้ออนุญาตให้ผู้อื่น เพิ่มเป็นเพื่อนเนาะ คนอื่นนะครับจะไม่สามารถนำเบอร์โทรของเราไปค้นหา และเพิ่มเป็นเพื่อนใน LINE ได้นะครับ และก็จะมีอีกกรณีหนึ่งเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับมาปิดในส่วนของหัวข้อข้างบน เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ เวลาที่คนอื่นเนาะนำเบอร์โทรของเรานะครับไปเมมไว้ในมือถือของเขา มันจะไม่มีการแนะนำเพื่อนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการความเป็นส่วนตัว ก็สามารถมาปิดทั้งสองหัวข้อได้นะครับ ในเราลองมาดูตัวอย่างการแสดงผล หลังจากที่เราปิดหัวข้ออนุญาตให้ผู้ใช้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนไปเนาะ นี่นะครับจากตัวอย่างเวลาที่คนอื่นนะครับกดเพิ่มเพื่อนไอคอนตรงนี้ และกดค้นหา เสร็จแล้วนะครับกดที่หมายเลขโทรศัพท์ และนำเบอร์โทรของเราเนาะไปค้นหาใน Line และกดค้นหา เขาก็จะไม่เจอบัญชี Line ของเราแบบนี้วิธีนี้นะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเนาะก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ